Tasty Treats by เกลือปรุงทิพย์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Tasty Treats by เกลือปรุงทิพย์วันนี้แพรมีเมนูอาเซียนอย่างแป้งจี่ลาวมาแนะนำให้คุณลองทำเพื่อสัมผัสรสชาติและรสวัฒนธรรมของพี่น้องชาวลาวดูค่ะ ก่อนอื่นทำแป้งจี่ของเราก่อนนะคะ โดยแป้งที่ว่าก็คือขนมปังบาเก็ตขนาดเล็ก ใช้มีดผ่าครึ่งขนมปังตามยาว แต่ไม่ต้องขาด นำไปจี่ไฟพอทั่ว ทาเนยสดและมายองเนสลงบนเนื้อขนมปังทั้งสองข้าง ใส่ผักสลัด แตงกวา หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แครอท กะหล่ำม่วง ตามด้วยหมูยอ แฮม หมูหยอง และผักชี โรยเกลือไอโอดีน เสิร์ฟพร้อมซอสปรุงรสและซอสพริกนะคะ แค่นี้คุณก็จะได้ซึมซับรสชาติของแป้งจี่ลาวอย่างเต็มอิ่มแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณเกลือปรุงทิพย์สำหรับเมนู Tasty ค่ะ